อิ่มแล้ว วันนี้ฉันทำอะไรดีนะ ฉันอยากเป็นตำรวจอะ งั้นไปสมัครงานแล้วกัน ฉันอยากเป็นตำรวจมานานแล้วเนี่ย
สวัสดีแม็ก
คุณตำรวจครับพอดีผมมาสมัครงานนะครับ อู้แต่นายต้องฝึกนะ ฝึกอะไรครับ
ก็ต้องฝึกการอดทนไง
ฝึกทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลยแหละก็อดทนไปเลยนะ
ต้องมีการทำอะไรบ้างครับ
ทำเองสิ เดี๋ยวว่าฉัน
คุณได้เขียนสิ่งที่ผมต้องทำหรือเปล่าครับ
อยู่ในนั้นเลยแหละ
ตรงนี้ ตรงไหนครับ
นั่นแหละ
ตรงนี้ใช่หรือเปล่า
หนังสืออะ
ตรงกระดานหรือเปล่าครับ
หนังสือ อยู่นั่นน่ะ ไปอ่านสิเฮ้ย
โอเค
อยากจะเลย
มีทั้งว่ายน้ำ วิ่ง ออกกำลังกาย
วิดพื้น3,000 ครั้ง
โห3,000 ครั้งเลยเหรอครับ
โหด
ทำไมอะครับ
โอ้ย
ผมแค่จะมาสมัครเป็นตำรวจเนี่ยนะ
ต้องอดทนต้องมีความโหดเพื่อจะจับคนร้ายได้ต้องอดทนเข้าใจไหม
โอเคครับ อันดับแรกก็ต้องว่ายน้ำ <coughs> โอเคมาถึงแล้ว เปลี่ยนชุดด้วย เปลี่ยนตรงไหน โอเค ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน ทางเปลี่ยนชุดอยู่ตรงไหนนะ นี่ไงห้องเปลี่ยนชุด โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงไปในน้ำใช่ไหม ฮึบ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 ฉันต้องเป็นตำรวจให้ได้ฮึบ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 
ฝึกตัวเองให้คำแรกที่คุณมีสตินึกขึ้นในห้วงความคิดคือคำว่า
ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยพักก่อนพักก่อน โอเค ไป ฮึบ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  ฮึบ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  ช้าจังเลยเนี่ย ฉันต้องเป็นตำรวจให้ได้เลย
พอในยามเช้า
พักก่อนพักก่อน
ฟังเสียงนี้ไป
ไป เอา
ทุกถ้อย
โอเค จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ฉันขอขอบคุณ
เย้จะถึงแล้ว
ที่สดใสเบิกบาน
เร็วๆดิ ฉันต้องเป็นตำรวจให้ได้ ฉันต้องเป็นตำรวจให้ได้
หายใจ
เย้จะถึงแล้ว
ขอบคุณที่ฉันยังมี
เย้ ถึงแล้วเว้ยเย้เย้
ที่ฉันยัง
ช้าจังเลย เร็วหน่อยดิ
ที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกส่วนในร่างกายของ
ฮึบ ฮึบเอาเจอเงินไม่เก็บดีกว่าไม่เก็บ
ขอบคุณสมอง
ฮึบ เย้ถึงแล้ว
ในวันนี้ ขอบคุณ
อย่างต่อไปก็คือการ
ของฉัน
วิ่ง
เห็นโอกาสดีๆใน
วิ่งเหรอ โอเค
ขอบคุณหูทั้งสองข้าง
น่าจะวิ่งตรงนี้นั่นแหละ
ภูมิปัญญา
เออวิ่งตรงนี้แหละ ไป
และเจริญเติบโตได้อย่าง
เออ ไป
พร้อมทุกประการ ถึงตรงนี้คุณสามารถลุกขึ้นมาเตรียมทำภารกิจส่วนตัวได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่นอนอันอบอุ่นของ
ฮึบฮึบฮึบ
ขอบคุณห้องนอนอันปลอดภัย และเติมพลังให้ฉันอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณชีวิตฉัน
เฮ้ยเหนื่อยพักก่อน
ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกสะอาดของฉัน ขอบคุณไฟฟ้าน้ำประปาที่ฉันเปิดใช้งานได้ดังเนรมิต ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันได้ทุกบาททุกสตางค์
ฮึบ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 
พันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก
ฮึบฮึบ ต้องวิ่งให้ถึง
ดีเยี่ยมตลอดชีวิต
ฮึบฮึบฮึบ
เก็บที่นอนพี่เอ
ตรงนี้คุณสามารถฟัง
ฮึบฮึบฮึบ
เดินทางได้นะคะ
โอเค
วันอันวิเศษวันนี้ของฉัน
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
วันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
คุณที่วันนี้
เออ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 พักก่อนพักก่อนเหนื่อย
คุณที่วันนี้
โอเคไปต่อ
หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง
จุดสิ้นสุดน่าจะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉัน
โอเคไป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 
ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่ง
ฮะ นั่นไง
ฐานะมั่นคง
จะถึงแล้ว
วันตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่าง
เย่มาถึงแล้วยูฮู
ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้